สบู่เบเนต ซี แอน อี ยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ใหม่ Dutch Mill โฟร์ in วัน สูตรลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มิติใหม่กันแดดหน้าพุ่งกันแดดแตงโม ทรี ดี ออร่าจุฬาเฮิร์บ
ช็อปหยุดโลกช่วยคนไทยประหยัดที่บิ๊กซีเมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบทุก หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีน้ำมันน้ำปลา น้ำตาลไทยวงทองข้าวหอมมะลิเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท Nice Mega Roll กระดาษชำระม้วนใหญ่ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ถึง สี่ มิถุนายนนี้ช็อปให้ประหยัดต้องที่บิ๊กซี
มิกมิกใหม่หอมกลิ่นองุ่นเคียวโฮมิกกลิ่น blackcurrant กลิ่นพีชมิกกลิ่นลิ้นจี่ มีนมฮอกไกโดอร่อยดี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ไม่เติมน้ำตาลทราย มิกสองอร่อยในขวดเดียว มิกุดูโอลิเชียส
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ
แดดแรง แต่ชุดเรากันแดดได้
พอเราใช้ใหม่คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด ครั้งแรก ยู วี เซรั่มในปรับผ้านุ่ม ให้ชุดปกป้อง ยู วี สี่เท่า มั่นใจไม่กลัวแดด
แล้วหอมด้วยนะ
คอมฟอร์ตปรับผ้านุ่มสูตรกันแดด
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเทอรี
หอมอร่อยทุกซอง
ซื้อประกันรถสองบวกที่เงินชัยโย คุ้มครองนาน สอง ปี แถมพรบนาน สอง ปีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน ยี่สิบสี่ เดือน จ่ายแค่เดือนละ ห้าร้อย กว่าบาท สนใจซื้อประกันรถสแกนเลย หรือโทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 สาม สาม สาม
อายุเหรอ ให้ผิวชมเป็นคำตอบ
ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream Clinical Grade Pro Retinol Dipeptide และวิตามิน ซี จี ผ่านการทดสอบทางคลินิก ช่วยลดเลือนริ้วรอยที่ แปด จุดสำคัญ ความรู้สึกอ่อนเยาว์ที่ไม่ถูกจำกัดด้วยเวลา ใหม่ L'Oreal Revitalift Facial Cream
เพราะเราคู่ควร
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนี่ย Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ของคุณป้าครับ
ป้าเหรอ ก็เริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาว ปิดด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้น ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ต้องชุดพอใจบักเก็ต มีไก่ทอด สาม วิงแซบสอง และข้าวคลุกผู้พันกับเฟรนช์ฟราย คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ มีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟันอีกแล้ว
ใช้นี่คอลเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กินจัดเต็มแบบ joy ๆ บอกลาปัญหาจุ๊บจิ๊บในช่องปาก
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก ยู วี พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง ทรี ดี Aura จากจุฬาเฮิร์บ
ตัวเองรักเขาไหมอะรักเท่าไหน
เข้าท็อปวัน
แค่เนี้ย
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
แค่นี้ก็เยอะระเบิดระเบ้อปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยผลผลิตบึ้มบึ้มบึ้มใช้น้อยผลผลิตเยอะท็อปวัน
งานเสร็จแล้ว
โฟโมสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สามหกเก้า ผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้ไม่ครับ
โฟโมสโอเมก้า สามหกเก้า
ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถสมหวังเงินสั่งได้ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พัน มนต์เสน่ห์ที่เหนือกาลเวลา แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ
แขกรับเชิญมหาโชค เลือกครับ
เป็นคนที่มีแก้วเสียง เสียงน่าฟังเนาะเสียงเขาพุ่งดีจังเลย
มาแล้วฮะกับร้องได้ให้โชคกับนมเปรี้ยวดัชมิลวันนี้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลง่ายๆเลยเพียงคุณร้องได้และเล่นเกมกับเราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมกับ gift set จากนมเปรี้ยวดัชมิลไปครองเติมความสดชื่นกันเลยครับและวันนี้เราไปตามหาผู้โชคดีกันว่าจะเป็นใครนั้นตามมาเลยครับ พอจะมีเวลาให้พี่สักนิดนึงไหม
อ่าพอดีไม่สะดวกค่ะนัดกับเพื่อนไว้
นะ
ไม่สะดวกเลยค่ะรีบไป
เรารีบไปไหนหรือเปล่าครับ
อ่าไม่รีบครับ
อยากจะเล่นเกมกับเราไหม
ได้ครับพี่
ได้เนาะเออถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยอยู่กับเราที่จะมาเล่นเกมกับเราในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำงานแถวนี้เหรอครับหรือยังไง
อ่าวันนี้ได้มีโอกาสมาแถวนี้พอดีครับ
มาเที่ยวมาหาเติมความสดชื่นแถวสยาม
คือจริงๆผมทำ organize วันนี้ก็เลยมาหาลูกค้าแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอดัตมิลพอดีครับ
เออเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับชื่อเกมว่า keyword ให้โชคอ่ะก่อนที่จะไปเล่นเกมกันไปเติมความสดชื่นกับนมเปรี้ยวดัชมิล four in one กันก่อนครับ อ่ะชิโร่พร้อมแล้วพร้อมที่จะเลือกนมเปรี้ยวดัชมิล four in one กล่องไหนดีครับ
เป็นนมเปรี้ยวดัชมิล four in one รสสตรอเบอรี่กล่องนี้ครับ
นมเปรี้ยวดัชมิล four in one รสสตรอเบอรี่นะครับ keyword ที่น้องชิโร่ได้ก็คือ ดำดำดำ ดื่มได้ทุกวัน ห้า สี่ สาม สอง
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
ร้องเลยครับ
กล้ากลับไป หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้
มั่นใจขนาดไหนครับ
เออเกินร้อยอะฮะ
เกินร้อย
ครับ
เพลงที่น้องชิโร่ น้องชิโร่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ โอ้โห และสิ่งที่น้องชิโร่จะได้รับกลับไปวันนี้นะครับ ก็คือ gift set จากนมเปรี้ยว Dutch Mill four in one พร้อมกับเงินมูลค่า สามพัน บาท
ขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับผมที่วันนี้ให้มาร้องเพลงด้วย และให้ gift set ผมกลับไปแบบว่าโอ้โหกินกันได้ทั้งครอบครัวฮะบอกเลยว่าดื่มได้ทุกวันอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เออสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับนมเปรี้ยว Dutch Mill four in one ลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์สดชื่นทันใจ ดื่มได้ทุกวัน อร่อยเหมือนเดิม เย้เย้เย้
นี่คือห้องทดลองกับหน้าทดลองของใครหลายคน ที่ได้ลองการนิเย่เซรั่มวิตามินซี plus เพื่อผิวหน้าดูใสขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จุดด่างดำดูจางลงการนิเย่เซรั่มวิตามินซี plus เซรั่มช่วยหน้าใสใครๆก็ say yeah
แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งดีโดด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับพันล้านดีโดอโลฮาสดชื่นรับ summer fresh สับสับดีโดสับปะรดชามระเบิดระเบ้อดีโดสตรอเบอรี่ summer นี้ดีโดเลย
ข้าวแตกกอดีรวงใหญ่ ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด ข้าวโพดฝักใหญ่เมล็ดเต็ม ผลผลิตไปได้สุดกับปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
สบู่สมุนไพรก้อนแรกของเฟิร์นทำให้เฟิร์นรู้ว่า ก้อนต่อไปต้องอิงออนเท่านั้น ผสานน้ำมันสกัดธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เฟิร์นมั่นใจไม่เปลี่ยน สวยจริงอิงออน
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้
เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
สูตรที่ดีที่สุดจากคอลเกต คอลเกตโททอลสูตรใหม่ ช่วยจัดการต้นตอปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้มีสุขภาพช่องปากดีขึ้น ใหม่คอลเกตโททอลช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ถ้าความคุ้มมันอยู่ในสายเลือด ขอแนะนำชุดอิ่มคุ้มหนึ่งที่ประกอบด้วยไก่ทอดหนึ่งไก่ป๊อปเจ็ดและข้าวคลุกผู้พัน คุ้มสุดที่คุณเคยเจอมาจาก เค เอฟ ซี ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท
หอมอร่อยใครๆก็ชง มาดื่มกันกาแฟแคทเทอรี
หอมอร่อยทุกซอง
วาสลีนกลูตาไฮยาผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี เจ็ดสิบ เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวดูฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ถึงเวลา Ready ส่งต่อพลังบวก เพื่อทุกบทบาท ดื่ม Ready พร้อมให้ทุกวันไปสุด Ready ถึง Lady
เป็นมากกว่าเครื่องซักผ้า นวัตกรรมแนวคิดสวีเดน IntelliQuick ซักผ้าเต็มถังด้วยอุณหภูมิ สามสิบ องศาเพียง สี่สิบห้า นาที ซักเต็มถังได้ไวกว่าที่คิด
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมีมี ดี เอช เอ
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า ศุกร์นี้ เตรียมพบกับบทสรุปของความสามารถที่เกินขีดจำกัดของวงดนตรีลูกทุ่งระดับมัธยม ในรอบชิงชนะเลิศ พบกับ สาม โรงเรียนแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ในการประชันระดับปรากฏการณ์ของเพลงที่ได้สร้างแชมป์ในตำนาน
ละครชีวิต ที่คิดก็น่า นา กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจ
โรงเรียนใดจะได้ครองถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติ
แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A plus
ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก ดีโดอโลฮาสดชื่นรับซัมเมอร์ ซัมเมอร์นี้ดีโดเลย
มาถึง
เขาพุ่งดีจังเลย
เจอมาแล้วนะเพื่อน
การร้องเพลงต้องละเอียดดูไม่คม
ล้างจานสะอาดแค่ผิว พอเหรอ ใหม่ ไลปอน เอฟ Extra Hygienic ด้วยสามพลังทำความสะอาดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่ต้องล้างซ้ำ
ไลปอน เอฟ สูตรใหม่ Extra Hygienic
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนานต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
มิติใหม่ กันแดดหน้าพุ่ง กันแดดแตงโม ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บชนแหลกทุก ยู วี พร้อม up หน้าดู bright ไม่มีบ้องเบลอผิวดูเนียนนัวทุกมิติ แดดมาแต่หน้ายังพุ่ง กันแดดหน้าพุ่ง ทรี ดี Aura จากจุฬาเฮิร์บ
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร
มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl you can take all
จะส่งชื่อแบบจึ้งจึ้งหรือจะชื่อแบบจิ้นจิ้นจะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
พ่อเถอะปะ ไปพ่อ ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้น ก็พ่อบีบน้อยไป ผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรงคอเกตมีแคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสองช่วยป้องกันฟันผุ
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มีแอลคานิทีน มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กิ
เนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
โห โดนัทหน้าแน่นจัดเต็ม ฝุ่นควันก็โดนเต็ม
ใหม่ Protex Deep Clean ช่วยทำความสะอาดล้ำลึกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรีย ให้ผิวดูสะอาดใส สุขภาพดี ลองเลย
การก้าวสู่ความสำเร็จไม่ยากเท่ารักษาไว้ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส่วนผสม สิบเจ็ด ชนิด ใส่ใจตัวเองง่ายๆในทุกวัน Gold Double Cap
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเคี้ยวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อยเคี้ยวสนุก
เวลารู้สึกหมด กำลังใจ เราต้องเติมสิ่งดีๆ ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล โฟร์ in วัน สูตรใหม่ ลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สดชื่นทันใจ ดื่มได้ทุกวัน
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
คู่ซีของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
สัปดาห์นี้พบกับการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศกับการชิงเก้าอี้ด้วยศักดิ์ศรีของนักสู้วัยเก๋า
ทำยังไงฮะให้วัยเก๋าสามารถรักษาเก้าอี้ไว้ให้มั่นคงครับอโนตฮะ
อย่าเป็นลม
เท่านั้น
ครับ
ฝนทิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษาน้ำนาเหือดหา
แล้วสิให้เว้าเอียงเว้าเอียง
ถ้าร้องได้ขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแชมป์อย่างน้อยก็ต้องเป็นไวรัล
หลายร้อยปี ดีดัก
หากว่ากล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา
วันนี้เหมือนแบบมาเต็มมากร้องสุดคำดีจังเลย
ผลการตัดสินคือ
ใครจะได้เป็นสองคนสุดท้ายกับไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่สี่รอบรองชนะเลิศ
ฉลองใหญ่ครบ หนึ่งพัน สาขาให้คุณเจอดีต้อนรับเปิดเทอมกับสินค้าลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังเจอดีลุ้นทองตลอดเดือนและของรางวัลอื่นๆรวมกว่าหนึ่งล้านบาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดช็อปเลยทั่วไทยที่
สัมผัสใหม่กันแดดสุด fresh ใหม่การนิเย่ Super ยู วี Cooling Water Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกผสานวิตามินซีช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและให้ผิวดูกระจ่างใส รู้สึกสดชื่นนาน แปด ชั่วโมง ใหม่การนิเย่ Super ยู วี Cooling Water Gel การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เกษตรกรไทยมั่นใจเพราะใช้ปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยขายดีอันดับหนึ่ง ซื่อสัตย์ขาวสะอาดหอมติดใจผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง กลับเข้าสู่ไมค์หมดหนี้มหาโชค